RononAir EP แรกวันนี้เราไม่พลาดที่จะนำข่าวสารดีๆ มาเล่าสู่กันฟังกับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนนะครับ สนใจแล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับ ผมรบกวนเป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งในทุกช่องทางของผม และโดยเฉพาะ YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปให้ผมนะครับ โครงการช้อปดีมีคืนปี 2566 ก่อนอื่นผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับว่าโครงการช้อปดีมีคืนคือโครงการอะไร โครงการช้อปดีมีคืนก็คือเป็นโครงการของรัฐบาลนะครับที่ต้องการที่จะกระตุ้นมาตรการทางเศรษฐกิจนะครับ ซึ่งปีที่แล้วก็มีนะครับ ปีนี้รัฐบาลก็ต่อนโยบายนี้นะครับ ซึ่งระยะเวลาของโครงการเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปซื้อสินค้าหรือบริการได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ปี 2566 เพื่อนๆมีระยะเวลา 46 วันนะฮะ โดยเอาใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีทั้งรูปแบบกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์นะฮะ มาเบิกนะฮะเพื่อขอลดหย่อนภาษีสูงสุดได้ไม่เกิน 40,000 บาทด้วยกันนะครับผม ซึ่งรายละเอียดนะครับจะเป็นยังไง หรือว่าสินค้าแบบไหนที่สามารถที่จะขอลดหย่อนภาษีได้ และก็ขอลดหย่อนภาษีไม่ได้ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่สามารถขอลดหย่อนภาษีได้ในโครงการนี้มีด้วยกันทั้งสิ้น 3 รูปแบบด้วยกันครับเพื่อนๆ 1 ก็คือสินค้าและบริการที่จดทะเบียนถูกต้องนะครับในราชอาณาจักรไทยนะฮะภายในราชอาณาจักรเท่านั้นนะเช่นเพื่อนๆบอกว่าไปซื้อกระเป๋าบนดาวอังคารนี้ไม่ได้นะฮะอันนี้ขอใช้สิทธิ์นี้ไม่ได้นะครับ2ก็คือสินค้า OTOP ที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้เพื่อนๆก็สามารถหาได้นะครับ ก็เป็นการส่งเสริมผู้ประกอบการนะครับ จากแหล่งชุมชนเนี่ยผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีนะครับ เพื่อให้ประชาชนเนี่ยกล้าที่จะจับจ่ายใช้สอยไปช้อปปิ้งแล้วก็เป็นการอุดหนุนนะครับชาวบ้าน กับ 3 ครับก็คือหนังสือในรูปแบบกระดาษหรืออีบุ๊กอันนี้คอหนังสือเนี่ยถูกใจเรื่องนี้แน่นอนนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะชอบหรือไม่ชอบโครงการนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมมองว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับ ที่เราจะสามารถประหยัดเงิน พูดตรงๆก็คือประหยัดเงินในกระเป๋าของเราได้ และก็ได้ของนะฮะติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดกันนะครับผม โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของสินค้านะครับที่ไม่สามารถขอลดหย่อนภาษีได้มี 7 ประเภทด้วยกันนะครับ 1 ก็คือสุราเบียร์ไวน์นะฮะอันนี้สายแอลกอฮอล์เนี่ยเรื่องนี้กะแบบว่าคืนนี้ออกไปสังสรรค์กับเพื่อนๆ แล้วขอใบเสร็จเนี่ยมาเบิกเงินแบบเต็มที่เลยเนี่ยอันนี้ไม่ได้นะครับ ตื้นๆนะฮะ2ก็คือรถยนต์รถจักรยานหรือเรือ บางคนบอกว่าขอไปซื้อรถหน่อยฮะคันละ1 ล้านแล้วก็ขอมาลดหย่อนอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ 3 ก็คือค่าสาธารณูปโภคก็คือค่าน้ำประปาหรือค่าไฟฟ้านะครับอันนี้ก็เบิกไม่ได้ 4 นิตยสารหนังสือพิมพ์ทั้งกระดาษและก็รูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เช่นใครบอกว่า ขอไปซื้อหนังสือพิมพ์มาหน่อย Playboy อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อดูรูปสาวๆแล้วมาขอเบิกจากรัฐอันนี้ก็ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ 4 ก็คือค่าบริการจัดนำเที่ยวหรือค่าที่พักโรงแรมอันนี้ก็น่าจะไปอยู่อีกโครงการหนึ่งของรัฐบาลนะฮะผมขอไม่ เดี๋ยวจะไปเอ่ยถึงในคราวหลังนะครับถ้ามีโครงการดีๆเพิ่มเติมจากโครงการนี้เข้ามา ค่าบริการด้านท่องเที่ยวอันนี้ก็ไม่ได้นะครับผม 6 ก็คือค่าเบี้ยประกันวินาศภัยกลายไปทำประกันมาเกี่ยวกับวินาศภัยอันนี้ก็ขอเบิกไม่ได้ นะครับ7ก็คือค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์และค่าบริการอิเล็กทรอนิกส์ถ้าพูดกันตามตรงเรามาวิเคราะห์ค่าบริการข้อสุดท้ายนี่มันก็เหมือนเป็นค่าบริการที่ เช่นบางทีเราอาจจะคุยเรื่องส่วนตัวคอกับเพื่อนนานไปหน่อยนะฮะอันนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาขอเบิกกับรัฐได้นะฮะมี7ประเภทและเดี๋ยวผมจะสรุป นะฮะให้ดูตามภาพอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของ หลักเกณฑ์ล่ะ แล้วก็เม็ดเงินนะครับที่เพื่อนๆสามารถจะขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนนี้ได้นะครับโดยจำนวนเงินนั่นก็คือ
40,000 บาทด้วยกันครับ
โดยมี 2 รูปแบบ รูปแบบแรกก็คือเมื่อเพื่อนๆไปซื้อสินค้าและบริการ จำนวนไม่เกิน 30,000 บาท นะครับหรืออาจจะเกินก็ได้นะครับแต่เพื่อนๆสามารถขอใช้สิทธิ์ในการเบิกส่วนแรกได้สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทนะโดยเพื่อนๆใบเสร็จรับเงินหรือใบกำกับภาษีต้องเป็นรูปแบบกระดาษหรือเป็น ใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือเขาเรียกว่า e-tax invoice หรือ e-receipt ของกรมสรรพากรนะครับส่วนแรกนี้เพื่อนๆก็ต้องเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับกับส่วนที่2ครับเมื่อเพื่อนๆไปซื้อสินค้าและบริการ นะฮะอันนี้ก็คือว่าส่วนที่เพิ่มเติมมาจาก 30,000 บาทแรกแต่เพื่อนๆสามารถขอลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 10,000 บาทนะครับและใบเสร็จจะต้องเป็นในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นนั่นก็คือ e-tax invoice กับ e-receipt ทบทวนให้ดีนะครับแบบที่1คือแบบกระดาษหรือ e-tax ก็ได้ ลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน 30,000 บาทแต่รูปแบบที่2ลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน1บาทและใบเสร็จต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเมื่อเอา2อันเนี่ยมารวมกัน ก็ลดหย่อนสูงสุดได้ไม่เกิน 40,000 บาทนะครับเพื่อนๆผมยกตัวอย่าง เพื่อนๆไปซื้อทีวี1เครื่องรายการเดียวราคา 50,000 บาทแล้วก็ได้ใบเสร็จเป็นกระดาษ อันนี้เพื่อนๆสามารถขอลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาทครับ ขณะเดียวกันถ้าเพื่อนๆไปซื้อทีวีมูลค่า 50,000 บาทเหมือนกันแต่ได้รับใบเสร็จเป็น e-tax หรือใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์อันนี้เพื่อนๆสามารถขอลดหย่อนสูงสุดได้ 40,000 บาทเลยนะครับผม สรุปง่ายๆก็คือว่า ถ้าขอใบเสร็จที่เป็นกระดาษเบิกได้สูงสุดไม่เกิน 30,000 บาท แต่ถ้าเป็นใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์เบิกได้สูงสุดไม่เกิน 40,000 บาท นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลายคนอาจจะสับสนนะฮะก็จำตรงนี้ไว้ให้ดีนะครับผมทีนี้วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างว่าแหล่งไหนที่เพื่อนๆควรจะไปช้อปปิ้งแล้วก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเรานะครับก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นการโปรโมทให้แอปเขานะครับแต่ผมอยากให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของแอป Shopee นะครับเพื่อนๆตอนนี้เพื่อนๆสามารถไปซื้อสินค้าบริการใน Shopee ได้โดยเอาใบเสร็จนะฮะหรือใบกำกับภาษีเนี่ยมาขอลดหย่อนภาษีกับโครงการช้อปดีมีคืนปี 66 นี้ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเมื่อเพื่อนๆเข้าไปในแอปพลิเคชันของ Shopee นะครับเพื่อนๆก็กดไปที่เลือกหานะครับผมในส่วนของโครงการช้อปดีมีคืนนะครับโดยจะอยู่ในส่วนของถ้าเพื่อนๆเปิดในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนเนี่ยแล้วเราก็กดไปที่โปรโมชั่นนะครับแล้วเราจะเห็นหัวข้อสูงสุดเลยนะครับว่าช้อปดีมีคืนกับ Shopee นะครับลดหย่อนสูงสุดภาษี 40,000 บาทห้ามพลาดคลิกแล้วเราก็คลิกมันเข้าไปนะครับผมจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้หน้าตานะครับโครงการช้อปดีมีคืนกับ Shopee แล้วนะครับผม นี่ Shopee เขาก็จะบอกเลยนะครับผมว่ามีสินค้ากลุ่มไหนบ้างนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปมี 3 กลุ่มนะฮะสินค้า OTOP สินค้าจากผู้ประกอบการที่จดทะเบียนแล้วก็หนังสือบนกระดาษและอีบุ๊กนะครับ แล้วก็แถมยังบอกว่าสินค้าที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะครับอันนี้ก็จะบอกไว้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ พิเศษกว่านั้นคือ Shopee เขาจะบอกขั้นตอนเลยนะครับว่าหาสินค้าช้อปดีมีคืนใน Shopee ยังไงนะครับโดยให้สังเกตจากสัญลักษณ์ข้างล่างเวลาเพื่อนๆกดไปซื้อสินค้าเช่นกดไปซื้อมือถือก็จะมีรายละเอียดใช่ไหมครับชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อแล้วก็ข้างล่างเนี่ย Shopee เขาบอกว่าเขาจะมีคำว่าช้อปดีมีคืน ระบุเอาไว้นะครับเป็นกรอบสีส้มด้านล่างนะครับอันนี้ก็แสดงว่าร้านนี้เราสามารถใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืนได้นั่นเองครับทีนี้ขั้นตอนในการขอใบกำกับภาษีของ Shopee ก็จะมี 3 ขั้นตอนด้วยกันครับขั้นตอนที่ 1 คือเลือกไอเทมที่ เพื่อนๆสนใจแล้วก็กดซื้อสินค้า แล้วก็ใช้โค้ดของมันนะครับผมขั้นตอนที่ 2 คือคลิกขอใบกำกับภาษีก่อนทำการสั่งซื้อย้ำนะฮะเพื่อนๆต้องคลิกขอมันก่อนนะครับก่อนที่จะกดจ่ายตังค์นะครับ ขั้นตอนที่ 3 กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนให้ถูกต้องแล้วก็กดส่งคำขอแค่นี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มเติมครับหากเพื่อนๆมีข้อสงสัยเพิ่มเติมกับทาง Shopee ก็สามารถที่จะกดแชทกับเจ้าหน้าที่ของทาง Shopee ได้เลยนะครับผม แล้วพอเราเลื่อนไปดูข้างล่างเขาก็จะมีสินค้าแนะนำนั่นหมายถึงว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดังกล่าวอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกดูได้เลยนะครับผม ทั้งอุปกรณ์ IT หรืออุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ สินค้าของบ้านและของสะสม สินค้า beauty และแฟชั่นนะครับ รวมถึงสินค้าที่เป็นกลุ่มซูเปอร์มาร์เก็ตไลฟ์สไตล์ต่างๆ ก็มีด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโครงการนะครับผมของทาง Shopee นะครับผม ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่มีเวลาออกไปนอกบ้านไปเดินห้างสรรพสินค้านะครับ ก็อาจจะใช้เวลาว่างเนี่ยผ่านการเล่นมือถือประจำวันของเราหรือการช้อปปิ้งประจำวันของเราอยู่แล้ว เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ Shopee แล้วก็กดเข้าไปเลือกซื้อสินค้าบริการนะครับ แถมยังได้ลดหย่อนสูงสุดตั้ง 40,000 บาทจากโครงการของรัฐบาลด้วยนะครับ แล้วก็ผมว่าเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆในการขอใบกำกับภาษีในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับผม หรือใครจะออกไป จับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งในห้างสรรพสินค้า หรือสถานประกอบการภายนอก รวมถึงสินค้า OTOP ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับรอน EP แรกนะครับผมหากเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปนี้และคิดว่าเป็นประโยชน์นะครับ รบกวนหน่อยนะครับผมรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับในทุกช่องทางของผมนะครับ รวมถึงโดยเฉพาะช่องทาง YouTube ช่องนี้นะฮะผมจะนำข่าวสารดีๆ อย่างนี้มาบอกกล่าวให้เพื่อนๆอีกนะครับผมเป็นกำลังใจกันให้ในคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะมีประเด็นไหนที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ มาแบ่งปันกันอีก เจอกัน บ๊ายบาย